Scatter เข้าเหรอ จริงปะเนี่ย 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 โอ้โห เรียบร้อย ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาร์ดปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที ยาร์ดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับความลับของคลีโอพัตราและ สมบัติของผู้จิ๋ว แต่ก่อนเล่นเกมต้องบอกก่อนครับว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่า ทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นหมายความว่า ฝาก หนึ่งบาทถอนหนึ่งบาทได้ครับไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ถ้าอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ครับทักมาในไลน์มาเล่นเกมกันได้ตลอดเวลาครับผมและอีกเรื่องนึงใครที่อยู่ใครที่ติดตามช่อง สิบสาม อิทยาตทุกคนนะครับย้ำทุกคน ทุกคนจะได้รับสูตร free spin สูตรเข้าโบนัสพิเศษเลยใต้คลิปครับ มีลิงก์อยู่เป็นลิงก์ครับเหียดเห็นเลยเห็นชัดๆเลยครับคลิกเข้าไป ร่วมกลุ่มกันแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีครับ โอเคมาเล่นเกมกัน ต้องบอกก่อนว่าความลับของคลีโอพัตรา เกมแบบเนี้ยเหมือนกันเลยเหมือนกับแจ็คฟอสเลย คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชม แต่ผมเพิ่งเห็นเออ ไม่น่าเลย หมายถึงไม่น่าพลาดเลย พลาดไปได้ไงวะ มีเหมือนแจ็คฟอสเลยทั้ง โอ้ไม่รู้จะบ่นอะไรแต่เสียดาย สอง อ๋อโอ้สองบาทได้ เอ่อสองก็ได้ มาครับเริ่มก่อนเลยห้าสิบง่ายๆ เฮ้ยผมกด เทอร์โบ ไปเรื่อยๆกันครับ อันนี้หลอกครับเทคนิคของช่อง สิบสาม อี ที ยาร์ดคือหลอกเบ็ด หลอกไปก่อนหลอกไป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  แต่ว่าการหลอกเนี่ยผมมองแล้วอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเยอะพอสมควรอาจจะต้องถึงสองร้อยครั้งเดี๋ยวทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะ ไปเรื่อยๆครับ ที่ผมสมมติผมไปเข้าไปเพราะทำไมมันเป็นแน่นอนแล้วผมเข้าไปโคมไม่ได้ด้วยก็เลยสงสัยที่ไหน เฮ้ย ยามเช้าที่สดใสครับรู้สึกทุกคนด้วยครับ แต่ก่อนลงคลิปนี้ ไม่สดใสนะดึกคลิปเอาเอาโอ้ยนึกว่าเกี่ยวเข้าแล้วขาดอันเดียวเมื่อกี้เข้าแค่สองอันไม่เคยกันโอ้ครั้งแรกเลยโอ้ยจบไปแล้วได้ เอาไปก่อนครับผมว่าถึงสองร้อยครั้ง ถ้าเรารอจะช้าปะ เนอะผมว่าทุกคนก็คงไม่อยากรอแหละเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จบเลย ไปครับไปเลย อืม ใครรอเยอะก็ชนะไปกันบางทีเราก็ไม่อยากรอคลิปมันยาวครับสงสารคนดูเวลาผมตัดบางทีต้องไม่สติสงสารจริงก็เลยตัดสินใจอ่ะถ้าอยู่ก็คือต่อเลยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอจนกว่าจะแมทกันจริงแล้วเดี๋ยวว่ากัน โอ้โหพูดอะไรวะบ้า เฮ้ยไม่จบว่ะ อ่ะเรียบร้อย นี่คือแทงสองใช่ไหมสิบเอ็ดถ้าแทงยี่สิบโอ้โหว่างว่างก่อนเดี๋ยวไม่เด็ดหนักหน่อยสักยี่สิบสี่สิบเดี๋ยวว่างก่อนเพราะว่าถ้าเล่นไปสูงๆผมต้องอยู่ยาวไงเราจะทำไม่ได้ก็ต้องขอเวลาเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นตัวนะ อ้าวเคียวตาครับโอ้โหสวยมากโอ้สี่ไป ดูครับเคียวตากับผู้เดียวตอนนี้สี่กับหกเท่าเลยแต่ว่า เคียวตาคุณสองรอบนะ เดี๋ยวเราจะเด็ดนะครับทั้งสองเก่งไหมไว้เท่ากันโอ้ยเราไม่ดีคูณสามเก้า ครับห้าสี่สามสองหนึ่งผมมองแล้วเคียวตาน่าจะต้องเร็วกว่าจะไปชอบครับรีบเกิน แต่ถามว่าสวยไหมฉันตอบเลยว่ามาก น่าจะชอบเดียววะที่เราเพลงไปเล่นไปดูความสุขนะมีความสุขมาก โอ้โหโอ้โห ห้าห้าเจ็ดโอ้ยเก้าหนึ่งจุดสอง มันต้องอย่างนี้สิครับทุกคน เทคนิคอะไรนะลองเบรกของเราถือว่าประสบความสำเร็จครับ ไม่ธรรมดาจริงเฮ้ยฟังความจิ๋วไม่ธรรมดาเหมือนกันได้มาสามสิบกว่าแต่คือว่าตาเขาคูณเยอะครับคุณถ้าคุณได้ทีคือยาวยาวจริงเดี๋ยวระหว่างจะเอาคือว่าตากับแจ็คพอตมาไม่ได้แบบที่เรามีสมบัติจิ๋วเขาชนะอยู่ก็ต้องเป็นผู้จิ๋ว โอ้โหผู้จิ๋วมาว่ะยาวเลยตรงนี้ปุ๊บ โอ้ผู้จิ๋วผมไม่ธรรมดา ไม่เคยไปเลยนะเฮ้ยเฮ้ยคือว่าตาโอ้ยไม่เข้าครับ ผมจะเข้าแล้ว แต่รู้สึกในส่วนของวายวายของแจ็คพอตจะเยอะกว่าเพราะวายของแจ็คพอตมันจะแปลงทั้งแถวให้เป็นวายเลยจะไม่มีแค่ตัวเดียวอันนี้เขามีแค่ตัวเดียวสองตัวใช่ป่ะเนี่ยแต่ว่าของแจ็คพอตเขาทั้งแถวเลย นี่แตกต่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอไม่รอตอนนี้ไม่รอ ใครอยากให้ผมเล่นเบ็ดสูงทักมาครับทักมาไปคือเลยจะพาไปโชว์เบ็ดสูงสูงผมยี่สิบป่ะพูดแล้วครับผมเล่นสูงพี่น้อยเลยครับสองร้อยครับยี่สิบครับเขินป่ะ อืมผมมันเข้ายากเดี๋ยวต้องเป็นเบ็ดสี่ต่ออีกสักพักเลยอย่างที่บอกครับใช้เวลาใช้เวลาในการทำอะไรเงี้ยพักนึง มันออกผมออกผมออกแต่ของมันอยู่ที่เทคนิคด้วยแต่เวลาเราตัดคลิปจริงๆให้เล่นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงทุกครั้งครับไม่ไหวครับไม่ไหวจริงบางทีก็ต้องยอมเก้านาทีสิบนาทีต้องพอเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าทุกคนไม่ได้พร้อมจะดูตอนหนึ่งชั่วโมงถูกไหมครับถ้าเล่นได้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงได้แต่ถ้านั่งดูคลิปหนึ่งสองชั่วโมงไม่ไหวไม่เข้าใจตรงนี้เข้าใจจริง ผมก็พยายามนะจะเล่นแต่ว่าไม่อยากให้มันใช้เวลาเกินไปมันก็ต้องสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันไม่ตรงกันสักเท่าไหร่อ่ะมาในส่วนของสมบัติผู้จิ๋วตอนนี้มาครับเดี๋ยวก่อนเอาอย่างไร ไม่ไม่เพิ่มนะครับยังไม่เพิ่มนะครับ อ่ะครับครับเดี๋ยวมาตามได้ไม่ได้ เนี่ยสมมติถ้าไม่เข้านะแต่มาตรงนี้ไม่เป็นไร อ่ะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไปก่อน แต่ท้ายของเกมนี้ไม่เข้าผมโมโหมันก็อุบาทนะครับ แล้วก็รอบนี้ผมจะพิเศษพิเศษโชว์ อืมถ้าไม่เข้าบนบน ผมจะถามพี่พี่นี่ที่เข้าทำไมที่ไม่ลุ้นไม่ไหวอ่ะเนี่ยไม่ไหวไม่เข้า ไม่เข้าเราลุ้นยังไงไม่ไหว จิ๋วมันอยู่หน่อย ว่าสวยจิ๋วสวย ก็อยู่ตามว่าขึ้นอยู่ว่าเข้ามาได้มากกว่าเข้ามาว่ามีโอกาสโอกาสคุณสูงอยู่ โอ้โหเมื่อกี้สวยใช่ทั้งแผงเลย เห็นไหม ผมว่าคิวพัตตามันหมุนเยอะกว่า บ่อยหมุนไปครับปล่อยหมุนไป ก็ต้องมองว่าสมบัติผู้จิ๋วไม่ธรรมดาจริง เข้าแล้ว อุ้ยความลับคลีโอพัตตาครับเล่นการพนัน เพิ่มตัวคูณอ๋อมันเติมได้เติมได้ด้วยเราไม่เติม <laughs> กลัว เสียปะล่ะก็กลัวปะล่ะ โอเคเคยเล่นแปะอะ แล้วโอ้โห ไม่รอด ชิบหายละ ชิบหายละ อีกห้าครั้งครับ โอ้ยลุ้นตั้งนาน จบที่เจ็ดเอง โอ้โห คิโอพัตตา ได้สี่สิบสี่โบนัสได้สี่สิบสี่ บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก เสียใจสักเท่าไหร่ วันนี้เข้านะครับเข้าครับเข้าครับแต่ได้สี่สิบวันนี้หมุนไม่วิ่งครับ แต่มาชีวิตนะ ตอนนี้ก็สิบห้านาทีแล้วนะครับ เอาไงดีทุกคน อ้าวเพิ่งเห็นเพียวพัตตาเข้ามาโบไม่โบนัสอ่ะเขาเรียกอะไร free spin เอ้ยไม่ใช่เอ้ยตื่นเต้น ก็คือได้มา ร้อยแปดจุดแปดโอเค เนี่ยถ้าเข้าอย่างเมื่อกี้ตอนโบนัสนะ โอ้โหเจ็ดร้อยจบเลย ได้ได้ยิงไว้ได้ได้ได้อีกรอบหนึ่งคูณเจ็ดโอ้โห ทำไมทำไมทำไม จบทางที่ออกเลยนะแต่พอแต่พอไม่ชอบออกหน้าอื่น ออกหน้าอื่น โอ้ยเข้าไหมเฮ้ย ทำไมไอ้ส่วนของที่เราเรียกว่าเผาอะ อยากรู้อยากรู้แต่อยากรู้อยากรู้มันเป็นเผาใช่ปะผมชื่อเผามันเรียกว่าเผา ไปมาดูเรียก ก็สมัครสวยนะเมื่อกี้สวยเลยยาวๆแต่ถ้าตอนนั้นดีมาก ที่จริงในส่วนของสำหรับผมมีเทคนิคอีกวิธีนะคืออย่างสมมติสมมตินะถ้าเป็นห้าร้อยแต่ละคนเอาเข้าไปสัก เอาตีก็หมดสมมติห้าร้อยเอาไปห้าพันสมมตินะแล้วโอกาสได้สมมติเราเสียถึงห้าร้อยอ่ะเริ่มเริ่มแต่ถ้าเข้าไปเยอะมีโอกาสโอกาสที่ได้จริงๆ นี่นะครับนะครับแนะนำว่าใส่เยอะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยได้ห้าร้อยพอสมมติสมมติ อย่างนี้ครับจะทำให้มีโอกาสได้มากกว่าแต่นี่ผมเอามาเข้าเนี่ยอยากได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่เดี๋ยวเรามาใหม่เดี๋ยวผมจะเล่นให้มันสูงขึ้นหน่อย มองดีผมไม่ที่ผมคิดได้ได้กว่า อ้าวเรียบร้อยคิโอพาตาหมดตัวแล้วเดี๋ยวดูส่วนของพูดเดียวครับพูดเดียวรักษาแชมป์ไม่ได้มาดูพูดเดียว ปล่อยพูดเดียวก่อนครับผมยังคิดว่ามีโอกาสอยู่ อ่าไปก่อนครับไปครับไปเดี๋ยว ยาวจริงนี่ก็ยี่สิบนาทีแล้วมีใครยาวกว่านี้ไหม มา ผู้จิ๋วแนวตั้งชอบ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 ความเป็นแนวตั้ง รู้ว่าตั้งได้นะผมพัฒนาแล้ว แต่จริงๆออกช้ามากครับแต่ออกแล้วออกเลยนะออกทีออกเยอะแต่ออกช้าแต่ออกโอ้ยพูดอย่างนี้ไม่ออกโอ้ ยังจะต้องเป็นนะครับเป็นหกเดี๋ยวเราไป บ้า สวย หายหมดอ่ะตอนเนี้ย ว้า เห็นป่ะ โอ้กี้สวยครับกี้สวยเลย แต่โบนัสก็ยังไม่ออก โอ้โบนัสจ๋าโบนัสหายไปไหนจ๊ะ ทำไมไม่ออกมาเลย โอ้โบนัสจ๋าโบนัสจ๋าออกมาหน่อยนะ ผมให้เวลาครึ่งชั่วโมงคือตอนที่ตัดอ่ะผมจะเร่ง speed อยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย ต้องมีครึ่งชั่วโมง ก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ตึง เกมมันเพลินนะ รู้สึกเพลินๆเล่นไงก็เพลิน ยอมรับจริง มันเพลินจริง เฮ้ย เพิ่ม bet เถอะ บ้า scatter เข้าเหรอ จริงปะเนี่ย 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 โอ้โห เรียบร้อย scatter เข้า ให้กูเปลี่ยน bet ก่อนก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ย อีกแค่สามครั้งเอง จะให้เปลี่ยน bet ก่อนก็ไม่ได้ ถ้าเปลี่ยน bet ก่อนก็จะได้เยอะกว่านี้ไง ก็จะมีคนคอมเมนต์แหละ ลุงครับ ลุง มันเข้าก็ดีแล้วป่ะ หรือลุงจะอัดคลิปต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เออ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 ยอมก็ได้ อ้าวเงียบเลย ดูข่าวกันไหมครับ ที่ แม่แม่ผู้ชายตามไปตบ ลูก เพราะว่าลูกไป <laughs> แต่งงานใหม่ เออ ผมดูนะ headshot มาก ชอบชิบหายเลยโอ้ยเป็นมีมไปเลยตอนเนี้ย เต็มเฟซผมเลย ชอบชิบหาย โอ้โห ขอหน่อยครับ ขอเยอะๆหน่อยครับ ขอเยอะๆครับ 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 ตอนนี้ได้คูณแปดแล้วครับ จะถึงคูณสิบไหม ตอนนี้คูณสิบนะครับ จะถึงคูณยี่สิบไหม <laughs> โลภนะ โลภขึ้นเรื่อยๆ หืม scatter สองอัน โอ้เรียบร้อยครับผมได้คูณสิบครับผม อ่าเอาละ วันนั้นออกผมสบายใจแล้วตอนแรกว่าจะเล่นต่อเล่นไม่ได้ละยี่สิบหกนาทีแล้วนานเกินไปครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ต้องบอกก่อนนะครับถ้าอยากเล่นเกมสนุกสนุกแบบนี้อย่างที่ผมเล่นให้ดูอย่างผู้จิ๋วเชื่อเถอะครับได้จริงแต่อาจจะต้องใช้เวลาใช้เวลานานด้วย ค่อยๆไล่เบ็ดไปทำแบบผม แต่แค่มันใช้เวลาเยอะมากเท่านั้นเองต้องยอมรับก่อนอย่างหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ถ้าใครอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่เพิ่มเพื่อนมาเลยนะครับและบอกไปเลยว่ามาจากลุงสิบสามอิทยาตและอย่าลืมอีกอันนึงบอกเขาไปเลยบอกเลยยังไงก็ต้องบอก ไม่ใช่บอกเขาบอกคุณนะครับบอกทุกคนเลยว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นหมายความว่าหนึ่งบาทฝากเข้าถอนออกทำได้ครับตามสบายเลย อีกเรื่องนึง เราแจกสูตรสล็อตฟรีครับผมย้ำฟรีย้ำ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 ไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นแจกฟรีลองลองไปก่อนลองไปดู ลองไปใช้ดูแล้ว ได้ผลยังไงค่อยมาสมัครไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสครับผมใต้คลิปมีลิงก์อยู่ทักมาในลิงก์ เหมือนกันโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ